เริ่มต้นปีใหม่ปีวอกให้เฮงๆต้องรู้4เคล็ดลับปรับฮวงจุ้ยนะครับ ถ้าอยากให้งานรุ่งรับปีวอกแค่บนโต๊ะสะอาดอย่างเดียวไม่พอ ใต้โต๊ะต้องคลีนให้สุดอย่าให้อะไรมาสะดุดความก้าวหน้าเพิ่มพลังให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้วยการวางลูกคริสตัลบนโต๊ะทำงาน ส่วนเรื่องรักๆเคล็ดลับอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ในห้องนอนต้องสะอาดอย่าวางอะไรรกขวางรักแล้วเตรียมรับข่าวดี ประตูคือปากทางของโชคลาภต้องทำความสะอาดทุกซอก ห้ามเอาขยะของหมดสภาพมาวางข้างประตู ต้องสะอาดให้สุดโชคลาภจะได้ไม่สะดุด บ้านสะอาดแล้วช่องปากต้องสะอาดด้วยเพราะปากก็เปรียบเสมือนทางเข้าของโชคลาภ
แค่แปรงฟันสะอาดไม่พอ แบคทีเรียยังตกค้างกว่า 10 ล้านตัว เลือก Listerine Zero สะอาดกว่าแปรงฟันอย่างเดียว 3 เท่า แต่รสชาติอ่อนโยน 0% แอลกอฮอล์ตรุษจีนต้องคลีนให้สุด